การซื่อ
จ๋า แป๊บนึงนะครับ
ลืมผมนะครับ แชมป์ยังไม่ได้ลงเลย สิงห์อีสานสู้สู้
แป๊บนึงนะครับ กรรมการพร้อมนะครับ ช่างอ๊อฟพร้อมนะครับ
มาแล้วเอาไปแล้ว มีพักเว้ย จัดไปเอาจัดไป ไปไปวัดวัดวัด เรียบร้อยสวยงาม ซีดแล้วครับ ออฟของผมซีดซะแล้วไปจัดไปอีกอีก นั่นแหละนิดเดียวได้แล้ว ดำไปออฟดำดำดำ
ดำ
มาสุดท้ายออฟเอ้ย ได้กลับบ้านแล้วออฟ เรียบร้อยเรียบร้อยอีกที เรียบร้อย เอาครับท่านสุดท้าย